สวัสดีครับท่านคณาจารย์บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่าและก็ ชาว มหาวิทยาลัย Khon Kaen ทุกๆท่านนะครับ ผมวันนี้จะมาเล่าเรื่องการเปลี่ยนแปลง สถานภาพของมหาวิทยาลัย Khon Kaen นะครับเมื่อวันพฤหัสที่ สิบหก กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในหลวงได้ทรงลงพระปรมาภิไธย อนุญาตให้พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย Khon Kaen พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลบังคับใช้ ซึ่งตามมาตราที่สอง ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ ให้มีผลบังคับใช้ในวันถัดจาก วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งก็หมายถึงว่า มหาวิทยาลัย Khon Kaen ของเราได้เปลี่ยนสถานภาพแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป พวกเราได้ทราบข่าวนี้ในช่วงตอนเย็นของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ นับจากนี้เป็นต้นไป มหาวิทยาลัย Khon Kaen ก็ได้เปลี่ยนสถานภาพเป็น มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ซึ่งก็คงมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่จะต้องเปลี่ยนแปลง แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงระหว่างของการเปลี่ยนผ่าน ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อธิการบดี รองอธิการบดี และผู้ช่วยอธิการบดี จะต้องเปลี่ยนสถานภาพ ไปเป็นพนักงานของมหาวิทยาลัยทันที และก็เป็นวันเริ่มต้นของการเป็นข้าราชการบำนาญทันทีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่ง ก็ประกาศอย่างชัดเจนในมาตราที่ เจ็ดสิบสี่ ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่ง ท่านผู้บริหารที่ผมกล่าวไปข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นอธิการบดี รองอธิการบดีหรือผู้ช่วยอธิการบดี หากไม่มีความจำนงที่จะเปลี่ยนสถานภาพ ก็ต้องลาออกจากตำแหน่ง ทันทีด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งผมก็จะ นำเสนอในรายละเอียดต่อไปให้ประชาคม ชาวมหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้รับทราบว่า จะมีผู้บริหารท่านใดบ้าง ที่ ยังอยาก รักษาสถานภาพความเป็นข้าราชการไว้ต่อไปนะครับ ครับเมื่อมหาวิทยาลัย Khon Kaen เราได้เปลี่ยนสถานภาพ เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐไปแล้ว ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับหากเราย้อนไปดูในมาตราที่ เจ็ดสิบสาม ระบุไว้ว่าให้นายกสภามหาวิทยาลัย อุปนายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยชุดที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่ก่อน การประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้ดำรงตำแหน่งต่อไป อีกไม่เกินหนึ่งปี และให้มีการดำเนินการแต่งตั้ง คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่ง เราก็จะมีองค์ประกอบของสภามหาวิทยาลัยที่แตกต่างกันออกไป ตรามาตรานี้เนี่ย จะมีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือว่า มหาวิทยาลัย Khon Kaen ได้มีการดำเนินการคัดเลือกกรรมการสภา ประเภทผู้ทรงคุณวุฒิจากภายในมหาวิทยาลัย Khon Kaen ซึ่งเราเรียกว่าเป็นกรรมการสภาชุดที่ ยี่สิบหก นะฮะ ขึ้นไว้และเราก็ได้มีการสรรหากรรมการสภา ภายนอกชุดที่ ยี่สิบหก ไว้ด้วยเช่นเดียวกันและเราก็ได้เสนอโปรดเกล้าเพื่อลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง แต่ปรากฏว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งมาก่อน จึงทำให้กรรมการสภาชุดที่ ยี่สิบหก ซึ่งเราดำเนินการคัดเลือกเลือกสรรเสร็จที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นโมฆะไปครับ เพราะฉะนั้นกรรมการชุดปัจจุบันนี้ก็จะต้องทำหน้าที่ต่อเนื่องไป จนกว่าเราจะออกข้อบังคับ ประกาศหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการสรรหากรรมการสภาทั้งผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและผู้ทรงคุณวุฒิภายในใหม่ จึงจะได้มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งกรรมการสภาชุดใหม่ต่อไป นะในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราไปดูในมาตราที่ เจ็ดสิบหก กรรมการ ประเภทผู้บริหารประเภทคณบดี รองคณบดี ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ซึ่งดำรงตำแหน่ง อยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้ ให้ดำรงตำแหน่งต่อไป และเปลี่ยนสถานภาพภายในระยะเวลา หกสิบ วัน หากไม่แสดงความจำนงเปลี่ยนสถานภาพต้องให้ออกจากตำแหน่ง นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นซึ่งมีระยะเวลาที่ต้องคิดนานขึ้นมากกว่ากรณีของ ผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัยคืออธิการบดีรองอธิการบดีและก็ผู้ช่วยอธิการบดีครับ ครับสำหรับอีกมาตราหนึ่งซึ่งเป็นสาระสำคัญนะครับ เช่นเดียวกันก็คือเรื่องของ องค์ประกอบของคณะกรรมการประจำคณะคณะกรรมการประจำสถาบันหรือคณะกรรมการประจำสำนักงานนะก็จะมีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าทางพระราชบัญญัติฉบับนี้ ประกาศไว้หรือกำหนดไว้ในมาตราที่ แปดสิบสอง ว่าให้คณะกรรมการประจำคณะ ศูนย์สถาบันสำนัก ชุดที่ดำรงตำแหน่งก่อนที่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาของพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้ทำหน้าที่ต่อไปอีกในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นั่นก็หมายความว่ากรรมการต่างๆชุดที่เกิดขึ้นและดำรงตำแหน่งอยู่ในวันก่อนที่พระราชบัญญัตินี้บังคับใช้เนี่ยให้ทำหน้าที่ต่อไป นะครับจนกระทั่ง ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วข้อบังคับประกาศหรือระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ให้มีการสรรหากรรมการคณะ นะฮะกรรมการประจำคณะกรรมการประจำศูนย์สถาบันสำนักใหม่ แล้วก็ให้แต่งตั้งกรรมการชุดใหม่ขึ้นหลังจากที่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือก่อนครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้ ส่วนอีกมาตราหนึ่งนะครับคือมาตราแปดสิบสาม ก็ได้พูดถึงเรื่องของ คณะกรรมการที่ทำหน้าที่เป็นผู้แทนกรรมการประจำสภาคณาจารย์พร้อมทั้งตัวประธานด้วยรวมจนถึงประธานและกรรมการ สภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง ซึ่ง ก็ระบุไว้อยู่เช่นเดียวกันว่าให้กรรมการประจำสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง กรรมการสภาคณาจารย์ นะฮะหากยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในวันก่อนที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้ทำหน้าที่ต่อไปและมีอายุไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเช่นเดียวกันกับกรรมการประจำคณะ ประเด็นที่เกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในกรณีของสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างเนี่ย ได้มีการคัดเลือก เป็นที่เรียบร้อยและมีการประกาศ ในประกาศของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วดังนั้นกรรมการสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างชุดใหม่นี้ ก็จะทำหน้าที่ดำรงตำแหน่งต่อไป อีกระยะเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ส่วนประธาน สภาคณาจารย์และกรรมการสภาคณาจารย์ ยังอยู่ในระหว่างการ แต่งตั้ง ซึ่งการคัดสรรก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่การแต่งตั้งยังไม่แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นในประเด็นของสภาคณาจารย์อยู่ในระหว่างการพิจารณาในข้อกฎหมายว่าชุดใดจะทำหน้าที่ต่อไปซึ่งในกรณีนี้ ผมก็คงจะขออนุญาตเอาไปปรึกษาหารือกับที่ปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายของมหาวิทยาลัยและผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อความรอบคอบก่อนที่จะประกาศ ว่ากรรมการชุดใดจะเป็นชุดที่ทำหน้าที่ภายใต้ข้อบังคับหรือภายใต้มาตราในข้อนี้นะฮะก็คือมาตราที่แปดสิบสามแล้วหากมีความชัดเจนประการใดผมก็จะเอามานำเสนอให้ท่าน คณาจารย์บุคลากรแล้วก็ทุกๆท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะครับ ครับประเด็นที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นประเด็นสาระสำคัญที่มหาวิทยาลัยและพวกเราทุกๆคนก็คงจะต้องช่วยกันนะครับในการดำเนินงานส่วนในรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแต่ละมาตรานะฮะมหาวิทยาลัยกับทีมงานที่ต้องรับผิดชอบก็คงจะไปดูในรายละเอียดแล้วก็จะนำเสนอในรายละเอียดนี้ให้กับท่านได้รับทราบในโอกาสต่อๆไป ครับหากท่านมีข้อเสนอแนะมีข้อแนะนำประการใดนะครับก็ยินดีนะครับทางมหาวิทยาลัยผู้บริหารทุกๆคนก็ยินดีที่จะน้อมรับเอาคำแนะนำไปปรับปรุง นะฮะให้ได้ข้อบังคับนะระเบียบและประกาศต่างๆที่มีสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ